สร้างมิติใหม่สำหรับวงการความงามบริษัท อุลตร้า วี เมดิคอล เอสเธทิค ประเทศไทย จำกัด โดยกัญญารัตน์ ชุตาทวีสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการ และนายแพทย์ไพศาล ธรรมนีธร คณบดีสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง จัดบรรยายให้ความรู้ด้านสุขภาพเรื่อง UltraCol พี ดี โอ Microsphere นวัตกรรมแห่งวงการแพทย์ความงาม เพื่อเพิ่มขีดจำกัด ยกระดับฝีมือแพทย์ไทยให้ทันเทรนด์โลก โดยมีแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยร่วมงานกว่า ห้าสิบ ท่าน ที่ตึก พี เอส Tower ซึ่งทางบริษัท อุลตร้า วี ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านสกินคุณภาพในไทย จึงนำ อุลตร้า วี พี ดี โอ Microsphere หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งในวงการแพทย์ว่า ไหมน้ำ ได้ผ่านการรับรองของ อย.เป็นที่เรียบร้อย ตอบโจทย์คนไทยเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังติดเทรนด์ที่ใช้กันทั่วโลก และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองความปลอดภัยจาก Korea Food and Drug Administration จากประเทศเกาหลี
การจัดงานในวันนี้นะคะเอ่อเราต้องการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้แพทย์ได้นำผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทอุลตร้าวีอัลตร้าคอร์ไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะแล้วก็ปลอดภัยกับคนไข้ด้วยค่ะที่จัดงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ช่วยพูดถึงเอ่อตัวผลิตภัณฑ์ได้ไหมคะว่าแบบมี
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราคือเอ่อถ้าในตลาดเราจะใช้คำว่าไหมน้ำค่ะไหมน้ำ พี ดี โอ ก็คือเป็นไหมเมื่อก่อนเราเป็นไหมแบบเส้นเราเอามาทำให้เป็นแบบน้ำแทนฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะให้กับผิวได้ผิวความหนาแน่นของผิวความเด้งของผิวหรือความตึงของผิวให้ดีขึ้นคุณภาพผิวให้ดีขึ้นค่ะ
และได้รับมีการรับรอง
อ่าของเรามีการรับรองผ่านอย.ไทยเรียบร้อยนะคะอย.เกาหลีก็ผ่านแล้ว ซี อี ผ่านแล้วมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ผู้ที่เหมาะกับการใช้จะเป็นใครบ้าง
ผู้ที่เหมาะนี่ สามสิบ อัพฉีดได้เลยค่ะ ก็คือช่วยเอ่อปกติอายุเราพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะร่างกายจะสูญเสียคอลลาเจนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถฉีดได้เลยตั้งแต่อายุ สามสิบ เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อน ให้ผิวมันมีความแข็งแรง มีความเด้งยืดหยุ่นของผิวดีขึ้นค่ะ
ในบางรายที่ไม่สามารถฉีดฟิลเลอร์ได้เราสามารถใช้ตัวไหมน้ำแทนได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ได้เลยค่ะใช้จริงๆใช้ร่วมกับฟิลเลอร์ก็ได้ใช้ฉีดแยกเดี่ยวก็ได้คือได้หมดเลยเพราะอันนี้เป็นงานผิวงานผิวด้านบนแต่ฟิลเลอร์จะเป็นการการฉีดเติมด้านล่างค่ะจะเป็นงานโครงสร้างจะคนละแบบกันค่ะ
ความแตกต่างจากไหมปกติแตกต่างกันยังไง
อ่า เมื่อก่อนเราจะเป็นไหมเส้นใช่ไหมคะไหมเส้นเล็กๆร้อยเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีการบวมช้ำง่ายขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยพอเราเราวิธีการฉีดเนี่ยฉีดกระจายทั่วหน้าแล้วเจ็บน้อยกว่าบวมน้อยกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เลยไม่ไม่ค่อยจะเจอเขียวช้ำเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็
เรื่องผลลัพธ์ข้อดีข้อเสีย
ผลลัพธ์ผลลัพธ์ได้จริงๆผลลัพธ์คือ คือเหมาะและดีกับกับผิวเราในเรื่องของ skin texture เรื่องของ skin quality เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวเหี่ยว หรือริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
ระยะเวลา
ระยะเวลาจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด เดือน แล้วก็มาฉีดซ้ำทุกๆ หกถึงแปด เดือนประมาณนี้ค่ะ
อย่างในตัวฟิลเลอร์ถ้าสมมติว่าเรามีความไม่พอใจในเรื่องของการฉีดไปแล้วอาจจะมีการเอ่อนูนขึ้นมาหรือว่าเป็นก้อนเราสามารถสลายได้ในตัวในตัวไหมน้ำจะมีสิทธิ์เป็นก้อนไหมคะ
ค่ะ ตัวไหมน้ำ ไหมน้ำมีสิทธิ์เป็นก้อนไหมมีค่ะ แต่ว่าเขาจะสลายไปเองภายใน สาม เดือนค่ะ
อืมก็คือไวกว่าในตัวของฟิลเลอร์
ไวกว่าใช่ค่ะ
อ่ะอยากให้ท่านนี้พูดหน่อยค่ะหลายๆคนอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินในตัวของไหมน้ำอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่
อาจารย์
อ่าอ่าครับอ่าก่อนอื่นก็ผมนายแพทย์ไพศาลรามณีธรนะฮะก็อาจารย์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการนะคุณหมอเขาได้ทำกันด้วย โดยทางมหาลัยก็ร่วมกับทางบริษัทอัลตราวีนะครับในการเอ่อเรียกว่าเอ่อนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาให้แพทย์เนี่ยได้ทำได้เรียกว่าเอ่อเอ่อลองมือนะเพื่อให้เกิดความชำนาญฮะเพื่อนำไปใช้กับประชาชนได้อย่างปลอดภัย เพราะวันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าจะมีสารกลุ่มเหล่านี้เรียกว่า biostimulator นะฮะออกมาเยอะซึ่งไม่ใช่ฟิลเลอร์นะเราแยกกลุ่มกันเลย แล้วก็นำมาใช้เพื่อปรับผิวให้สวยเนียนนะหรือที่ทางคุณเจี๊ยบบอกคือเรียกว่าไหมน้ำซึ่งมันก็คือเรียกว่า พี ดี โอ อาจจะได้ยินคำนี้กันเยอะๆละ พี ดี โอ ก็เป็นสารตัวหนึ่งซึ่งเราทำเป็นไหมฮะเป็นไหมเส้นแต่ในวันนี้เนี่ยสารตัวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นสารเหลวงั้นสารเหลวเนี่ยเวลาเราฉีดเข้าในหน้ามันก็กระจายได้ดีกว่าเยอะกว่าแล้วก็อยู่ในเอ่อเอ่อเรียกว่าตำแหน่งที่เราต้องการได้ดีมันก็จะกระจายได้ทั่วการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็จะดีแล้วก็ผิวเนียนนะครับตะกี้ได้ถามว่าเรื่องของข้อแทรกซ้อนเนี่ยถามว่ามีไหมมีทุกสารละครับแต่ว่าตัวนี้บอกได้เลยว่าน้อยมากๆเพราะ พี ดี โอ เนี่ยเป็นสารที่ค่อนข้างเรียกว่าไม่ไม่แรงคือ inert นิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นสารที่ร่างกายเราเนี่ยสลายทิ้งหมดฮะไม่มีการเก็บอยู่เลยภายในเวลา หกถึงแปด เดือนใช่ไหมฮะก็สลายหมดครับต่อให้บางครั้งการฉีดเนี่ยก็เป็นเทคนิคสำคัญถ้าฉีดไม่ดีเนี่ยจะตกเป็นก้อนเนาะคือไปฉีดแล้วรวมอยู่ตรงไหนเยอะเกินไปมันก็น่าแต่สุดท้ายแล้วสลายหมดงั้นการที่เรามาสอนในวันนี้เนี่ยเราก็ได้แพทย์ที่มีความชำนาญการใช้มาก่อนนะจากทางเกาหลีแล้วก็มา train หมอไทยนะหมอไทยเราก็มา train กันเองฝึกนะครับเพื่อจะได้ฉีดได้อย่างถูกวิธีงั้นฉีดได้ถูกวิธีก็คือต้องฉีดกระจายน้อยๆฮะนะให้ให้สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นใต้ตา แก้มตอบเอ่อแก้มเอ่อที่ให้ผิวเอ่อเนียนขึ้นแล้วก็ลงมาถึงคอก็ยังได้นะครับฉะนั้นตะกี้ก็ได้ยินจากคุณเจี๊ยบบอกว่าเราจะฉีดร่วมไปกับเอ่อเอ่อเอ่อ toxin นะจะจะเรียกว่าโบหรือจะฉีดไปร่วมกับฟิลเลอร์ก็สามารถทำได้หรือจะเป็นตัวโดดเลยฮะวันนี้ผมก็เอาไปฉีดเป็นตัวโดดซะเยอะเพราะคนไข้ชอบแล้วข้อที่สองคือข้อแทรกซ้อนที่เราเคยมีกับฟิลเลอร์ที่เรากลัวคือเข้าเส้นใช่ไหมฮะแล้วตาบอดไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะงั้นเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสารที่เข้ามาแล้วปลอดภัยนะวันนี้เนี่ยเสริมสวยเนี่ยก็ คุยกับคุณเจี๊ยบว่า motto ของการให้บริการของทางเอ่อเอ่อเอ่อบริษัทเอ่ยทางมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเราเนี่ยก็คือความปลอดภัยในการทำเสริมสวย และก็ก็ก็ตอบ ประชาชนนะฮะอันนี้คือ key หลักเลยเพราะว่าถ้าทำไปแล้วมีตาบอดขึ้นมาทีหนึ่งตกใจทั้งวงการอันนี้ก็ทำให้ใช้ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็น ข่าวดีของสารตัวใหม่ที่ปลอดภัยเข้ามาในประเทศไทยครับ
ค่ะจากการคาดการณ์เอ่อจากอดีตที่ผ่านที่ผ่านมาในช่วงเนี้ยค่ะเทรนด์ของการฉีดฟิลเลอร์ก็คือฮิตมากคิดว่าไหมน้ำจะเข้ามา ตีตื้นได้ไหม
จริงๆมันใกล้เคียงกันเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างมันทำควบคู่กันได้ มันสามารถไปเสริมในจุดที่ที่ฟิลเลอร์ทำไม่ได้ได้ด้วยซ้ำหรือสามารถทำ combi combine กันในเวลาเดียวกันก็ยังได้ มันทำให้การความสวยมันดูสวยเป็นธรรมชาติ สวยละมุนไม่สุไม่เป็นฉีดไม่ไม่ overfill เกินไป ตัวนี้จะเป็นความเอ่อเน้นความธรรมชาติของผิวมากกว่า ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคอลลาเจนของเราเองนะเนียนแล้วบางคนจะเรียกว่าฉ่ำนะผิวค่อนข้างสวยนะครับคือไม่ขึ้นมาเป็นรูปร่างแล้วเหมือนฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เราฉีดขึ้นมาอย่างให้คางยื่นมีหน้าผากมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ละอันนี้เราฉีดกระจายเพื่อให้ผิวเราได้สร้าง สาร นอกจากคอลลาเจนแล้วอย่างอื่นๆอีกเพื่อเข้ามาให้เกิดผิวเนียนสวยแล้วก็ใสฮะไอ้คำนี้ ครับ